แพ้ไม่ใช่แพ้เพราะมันแตกครับ โอเคครับ เรามาจะเราจะมารีวิวกันเลยนะครับว่า จริงๆอ่ะทำไมทำไมซอนตัวเดียวถึงผ่านได้ครับ ซอนนะครับ เป็นสาย splash ที่เลือดก็เลือดก็ใช้ได้อยู่อ่ะเจ็ดแสนอ่ะครับ แล้วการที่เราสะสมก้อน ตัวตัวตัวซอนเยอะๆใช่ไหมครับ ซอนอ่ะ สิบตัวพลัง splash ประมาณเก้าหมื่นสาม สามหมื่นเก้าไม่เก้าหมื่นสามอ้าย สมองเป็นบ้าอะไรเนี่ย สามหมื่นสามหมื่นเก้านะครับไม่ใช่เก้าหมื่นสามสามหมื่นเก้านะครับคือลูกลูกหนึ่งอะถ้าสิบตัวใช่ไหมตอนเนี้ยเก็บได้ประมาณยี่สิบตัวละ ยี่สิบเอาไปคูณสามหมื่นเก้าคิดดู บอสเลือดแค่ประมาณ สองล้านไม่ใช่สองล้านนี่สองล้านน้อยไป ยี่สิบล้านมั้งเอ้ยยี่สิบล้านเยอะไปปะสิบสองล้านเออเอาสิบสองล้านพอนั่นแหละครับ คิดดู มันลอยมาเป็นก้อนๆอ่ะ มันลอยมาเป็นก้อนๆจริงๆผมคิดว่าทุกคนไม่เห็น มันเป็นก้อนๆนะครับซึ่งก้อนๆมันเนี่ย แค่ลูกเดียวอ่ะ ปาไปสามหมื่นเก้าแล้วอ่ะ เยอะมากลงบอสทีเดียว มิเกียดูดูดูเลือดบอสนะครับเลือดบอสไม่ใช่เลือดบอส เหน นะครับเราดูได้เลยนะครับจาก วิดีโอนี้เลยโอ้เย่ เฮ้ยลืมกด เดี๋ยวดูเลือดฐานได้เลยนะครับ ใช่บางคนเออผมบอกทิกทิกหนึ่งนะครับว่าวิธีการเล่นด่านทำไมคนจีนเขาถึงกดขีปนาวุธรัวๆครับ ทำไมเขาถึงกดรัวๆเขากดรัวๆหมายถึงว่าถ้าเรากดรัวๆใช่ไหมครับ ขีปนาวุธจะยิ่งชาร์จครับมันจะกดดูครับมันขึ้นไวมาก พลัดผัดพลัดอะไรเอ้าผัดกับการที่กดซอนไปด้วยนะครับมันจะ smooth ที่ดีกว่าหิงคืออะไรก็ใช่โอ้ my god ตึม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 เฮ้ย hurry up แล้ว เฮ้ยจริงๆไม่เคยถึง hurry up มันช้าเพราะกด auto แล้วมันอัพแร่ไปถึงเลเวลแปดเนี่ยแหละโอ้โหย นึกว่า auto ได้ auto ไม่ได้ช่วยหาวอะไรเลย หาวนะครับไม่ใช่หา หาว ครับ เย้ เก่งเก่งซอนเก่งมากๆเลย เหลืออีกสามนาทีนะครับเราจะมาทำอะไรดี เฮ้ยเจมส์เยกู อืม ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่มาดูคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะลง YouTube แล้ว ถ้าใครมาดู subscribe ด้วยนะ เฮ้ย พูดง่ายไปปะวะ เออ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ please subscribe ด้วยนะครับ เออ อย่างนี้หล่อหน่อย ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ พิมพ์ไปเลย ไอ ดี ชื่อว่า J O E B O Y สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดห้า ครับผม ใครอยากจะได้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งทีมเก่งๆไว้ให้เลย โอเค บ๊ายบาย